หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิธีปฏิบัติ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแก่พสกนิกรชาวไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 จนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช 2540 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต พัฒนาบนหลักแนวคิดพึ่งตนเอง พอมี พอกิน พอใช้ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และทรงเตือนสติประชาชนคนไทยไม่ให้ประมาท ตลอดจนการมีความรู้ควบคู่คุณธรรม เป็นกรอบในการปฏิบัติและการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับมิติทั้ง 4 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขาดทุนคือกำไร คือหลักการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย การให้และการเสียสละถือว่าเป็นการกระทำที่มีผลเป็นกำไร โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ ได้น้อมนำมาจัดกิจกรรมปลูกฝังให้นักเรียนอย่างต่อเนื่องตลอดมา การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยมีนางไพทิพย์โกทัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ เป็นผู้ขับเคลื่อน พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู นักเรียน เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน โดยมีศูนย์การเรียนรู้ 5 ฐานการเรียนรู้ ที่ดำเนินการภายใต้วัตถุประสงค์หลักของโรงเรียน 4 ประการดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน และหน่วยงานภายนอกมาศึกษา 2. เพื่อเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เพื่อให้โรงเรียนได้ใช้ประโยชน์ 3. เพื่อเป็นแหล่งศึกษาดูงานทางการเกษตรให้กับโรงเรียนต่างๆ และหน่วยงานอื่นๆ 4. เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับปราชญ์ชาวบ้านได้ถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาแก่เยาวชนและผู้ที่สนใจ ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ดำเนินการขับเคลื่อนดังนี้ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นวิทยากรให้ความรู้กับครูและผู้บริหารที่มาศึกษาดูงานการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิทยากรแกนนำในการขับเคลื่อนและขยายผลให้กับโรงเรียนในเครือข่ายและในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองตน ครองคน ครองงาน ให้กับครูนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก บริหารโรงเรียนโดยใช้หลักธรรมาภิบาลภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรม มีความก้าวหน้าพัฒนาตนเองในการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ก้าวทันเทคโนโลยีมีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ภายใต้บรรยากาศของสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัยไร้ขยะ ห่างไกลยาเสพติด และดำรงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทย บริหารงานโดยชุมชนมีส่วนร่วม จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารงานส่งผลให้ได้รับรางวัลดีเด่นดังต่อไปนี้ รางวัล 100,000 ครูดี ประจำปี 2554 รางวัลเชิดชูเกียรติ MOE Award สาขาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2558 รางวัลผู้บริหารที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับประเทศ ประจำปี 2559 รางวัลดีเด่นระดับเงินของสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2560 วิทยากรในการอบรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ประจำปี 2562 รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี 2562 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี 2563 รางวัลครุสภาระดับจังหวัดประจำปี 2563 รางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี 2563 ด้านครู ได้พัฒนาหลักสูตรออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ครูผู้สอนเป็นวิทยากรและครูแกนนำเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้และการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในโรงเรียน และถ่ายทอดไปยังโรงเรียนเครือข่ายและหน่วยงานอื่นที่มาศึกษาดูงาน มีการจัดทำสื่อการสอนและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสม จัดบรรยากาศการเรียนรู้ภายในโรงเรียนและห้องเรียนได้สวยงามปลอดภัย ส่งเสริมด้านการเรียนรู้ความพอเพียงให้กับผู้เรียน จากการจัดกิจกรรมการสอนแบบบูรณาการส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส.ดีเด่น โครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น ประจำปี 2556 และประจำปี 2560 รางวัลครูผู้สอนนักเรียนในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนทั้งในระดับกลุ่มเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคเหนือและระดับประเทศอย่างต่อเนื่องทุกปี รางวัล 100,000 ครูดี ประจำปี 2555 ถึงปี 2558 รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี 2558 และประจำปี 2562 รางวัลครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ประจำปี 2561 ครูทุกคนได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี 2563 และรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี 2563 ด้านผู้เรียน โรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ มีนักเรียนจำนวน 327 คน มีนักเรียนแกนนำจำนวน 160 คน นักเรียน90%มีความรู้และความเข้าใจ โดยกลุ่มนักเรียนแกนนำได้รับการบ่มเพาะความรู้ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จนเห็นผลและได้รับการยอมรับจากนักเรียน ผู้ปกครองและหน่วยงานภายนอก นอกจากนี้นักเรียนแกนนำยังมีส่วนร่วมในการขยายผลภายในโรงเรียน จนทำให้นักเรียนทุกคนมีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียง และขยายผลไปยังครอบครัว ชุมชน รวมทั้งในโรงเรียนอื่น ๆ จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติตน และมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ภายใต้บริบทที่เหมาะสมอย่างยั่งยืน ด้านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต และยังขยายผลสู่ชุมชน มีส่วนร่วมเสนอแนวทางการดำเนินกิจกรรม ตลอดจนสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมด้านตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียน และชุมชนอย่างเต็มศักยภาพ ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ในการสืบสานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเต็มรูปแบบ ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ชุมชนและหน่วยงานภายนอกให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงงานทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดแสดงผลงานเปิดโลกวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาอาชีพต่างๆ จากปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งเป็นภาคีความร่วมมือให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้สถานศึกษาพัฒนาต่อยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้รูปแบบฐานการเรียนรู้จำนวน 5 ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานการออมทรัพย์ จัดกิจกรรมการออมตามรอยพ่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้ประหยัดอดออม โดยมีการฝากเงินเป็นประจำทุกวันอย่างเหมาะสม มีการวางแผนการใช้จ่าย และนำเงินฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารออมสินที่มาให้บริการ โดยมีคณะกรรมการชั้นเรียนเป็นผู้ดำเนินการ และมีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวัน เพื่อสร้างความตระหนักด้านการออมให้เป็นลักษณะนิสัยที่ดีต่อไป ฐานการจัดการขยะด้วยวิธี 3R จัดกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การจัดการขยะอย่างเหมาะสมด้วยหลัก 3R Reduce Reuse Recycle การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สร้างมูลค่าของขยะด้วยการคัดแยก ลดการสร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยความคิดสร้างสรรค์ มีภูมิคุ้มกันในการดูแลตนเองและสังคม ภายใต้คุณธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยในฐานการจัดการขยะด้วยวิธี 3R ประกอบด้วย กิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมงานประดิษฐ์ และกิจกรรมกระดาษรีไซเคิล ฐานน้ำหมักชีวภาพ จัดกิจกรรมแนวคิดสร้างสรรค์ในการคิดค้น ค้นหา ศึกษาในสิ่งใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพืชผักต่างๆ ที่ปลูกในโรงเรียน เป็นการลดค่าใช้จ่าย ลดการใช้สารเคมีอย่างมีความรู้ และมีเหตุผล สร้างองค์ความรู้ให้ผู้เรียนภายใต้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และส่งต่อความรู้สู่ชุมชนประกอบด้วย น้ำหมักชีวภาพจากพืชสีเขียว น้ำหมักชีวภาพจากผลไม้ น้ำหมักชีวภาพจากฝักฉำฉา น้ำหมักชีวภาพจากสมุนไพรไร่แมลง ฐานแปรรูปอาหารจากใบยะนาง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างเหมาะสม ประหยัดคุ้มค่า สร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพ และการสร้างรายได้ระหว่างเรียน สร้างองค์ความรู้ กระบวนการ วิธีการ และการแก้ปัญหา ตลอดจนนำผลกำไรตอบแทนสู่สังคม กิจกรรมทำอาหารแปรรูปจากใบยะนางประกอบด้วย ขนมดอกจอกใบยะนาง คุกกี้ใบยะนาง ขนมช่อมรกต ขนมเค้กใบยะนาง วุ้นใบยะนาง และน้ำสมุนไพรใบยะนาง ฐานการปลูกพืชผักสวนครัว จัดกิจกรรมด้านการเกษตรเพื่อให้ผู้เรียนได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิต สร้างผลผลิตเพื่อนำมาประกอบอาหารและสร้างรายได้ลดรายจ่ายได้อย่างเหมาะสม มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันผ่านการเรียนรู้ที่ปฏิบัติจริง โดยมุ่งหวังให้เกิดจิตสำนึกอย่างเป็นธรรมชาติ รู้จักการแบ่งปันและนำไปสู่สังคมที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ มีความสุขในบริบทของตนเอง จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆ ดังนี้ มีวินัยในการใช้จ่ายด้วยการฝากเงินออมกับธนาคารออมสิน โรงเรียนจัดกิจกรรมจิตอาสาในชุมชน กิจกรรมค่ายคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแข่งขันความสามารถในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ผู้เรียนมีทักษะอาชีพหารายได้ระหว่างเรียน และทักษะด้านกีฬา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระรายวิชาที่สูงขึ้นทุกปี
ขอขอบพระคุณท่านสน.ปรีชา ภูลำพา และท่านสน.กชวิมล ชัยโสดา ศึกษานิเทศก์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1ที่มาช่วยชี้แนะแนวทางในการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้โรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ ร่วมมือกันขับเคลื่อนโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 4 โรงเรียนคือ โรงเรียนวัดจุฬามณี โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม โรงเรียนวัดปากพิงตะวันตก และโรงเรียนบ้านน้ำดำ ส่งผลให้โรงเรียนต่างๆ ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงทุกโรงเรียน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงงานอย่างยาวนานที่สุด นับแต่เถลิงถวัลย์ราชสมบัติมาตลอดระยะเวลา 70 ปี ตราบสู่สวรรคาลัย โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ ได้รับแรงบันดาลใจอันสูงสุด น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ น้อมนำแนวคิดพระองค์ท่าน มาปรับใช้กับกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมทักษะชีวิต ทั้งในเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการดำรงชีวิต โรงเรียนแห่งนี้จะเป็นสถานที่หล่อหลอมความคิด และเป็นสถานที่แห่งความพอเพียง จุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนและผู้สนใจ นำไปต่อยอด นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติต่อไป